สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดเดินป่านะครับ ชุดนี้จะเป็นงานตีร้อนขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ตัวนี้อบขึ้นไฟ2 ชั่วโมงนะครับ ชุดนี้จะเป็นใบ ผิวชุบนะครับ เล่มที่1นะครับ ตัวนี้จะเป็นโบวี่12 นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่7 มิลนะครับ ใบกว้าง 2.3 นะครับ ด้ามไม้พยุงลายนะครับ เล่มที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมสันตรงนะครับ ตัวนี้ใบ 12 นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่7 มิลนะครับ ใบกว้าง 2.3 ด้ามไม้พยุงดำแดงนะครับ เล่มที่3นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมนะครับ สันโค้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นใบ 12 นิ้วสันอยู่ที่6 มิลนะครับ ใบกว้าง 2.4 ด้ามเป็นไม้พยุงลายนะครับ เล่มที่4นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บใบ 11.3 นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่6 มิลนะครับ ใบกว้าง 2.5 นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงลายนะครับ ชุดนี้เปิดขายที่ 900 รวมส่งนะครับ จากปกติราคา 1,200 นะครับ วันนี้เปิดขายที่ 900 รวมส่งนะครับ มีอยู่ 4 เล่มนะครับ ชุดนี้ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการปลายทางเพิ่ม 100 บาทนะครับ